ครับทุกคน และยินดีต้อนรับสู่ TheRediochannel วันนี้ เราจะมาเล่น Metal Slug 3 กัน Metal Slug 3 เนี่ย เป็นเกมยิงปืนครับ ซึ่ง เป็นเกมที่แบบเก่ามากแล้วอะแต่บังเอิญว่าผมไปเจอ อยู่ใน เป็นคือพูดง่ายๆคือเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมาก แล้วก็ผมไปเจอเกมนี้ในร้านแอปเนี่ย แล้วผมก็ไปโหลดมา ก็เราก็จะมาเล่นกัน ว่า อยากจะบอกไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะว่า ก็ คลิปนี้ จริงๆถ้าผมถ่ายเลยเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีด่านเนี้ย มันก็จะไปเรื่อยๆเลยงั้นผมจะตัด ฝั่งด่าน1ด่าน2ด่าน3ด่าน4ด่าน5ตัดไป ไปนะฮะโอเค อย่ามัวพลาดอยู่เลยไปลุยกันดีกว่า มีเดียมกันนะ และเราจองดูว่าผมจะตายด่านไหน โอ้ย ไอ้นี่ เป็นการบอกเฉยๆ โอเคครับ ให้เลือกทหารเนาะ เอาไอ้ตัวนี้แหละ โอ้ยเกมนี้ โอเคฮะอันนี้คือเดิน อันนี้ A คือยิง B คือกระโดด C คือปาระเบิด แล้วเราจะปาระเบิดออกไปทำไมไม่เปลืองเหรอเพื่อน ยิงดีกว่า อือฮึ ขอของหน่อยครับไอ้พวกนี้เป็น คนที่ติดอยู่บนเกาะมาครับผมว่า ไม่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  โอ้ นี่ ผมว่าเราไปได้สองทางนะ คือ ข้างล่าง ขึ้นรถหรือว่า ลงไป ว่ามันอยากให้เราขึ้นไปผมว่า ไม่ โอเคเราจะขึ้นไปตามคำขอ เรียบร้อยครับ แต่ อี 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 อี
Thank you.
มาเลยสิ โอเค สองทางอีกแล้วนะ ตรงนี้เราลงไปดีกว่า ขอของเลยครับขอบคุณครับ เฮ้ยแกจะลงไปทำไม <laughs> โดนปลาแดกเลย ลงไปเถอะ ไปต่อ เฮ้ยแกจะลงไปทำไม สิ่งที่ท้าทายนี่คือ โดนอะไรทุกอย่างแค่ครั้งเดียวเราตายเลย และนั่นคือสิ่งที่ท้าทายครับ เฮ้ยโอ้โห ไปเราอ้วนเหรอ ครับ เราอ้วนเพราะเรากินของที่เขาหาเนี่ยเยี่ยม เฮ้ยใจเย็นลูก ฟังเถอะ เอ้ย ตายทีหนึ่งเรามีอยู่5เครดิตและตอนนี้เราก็เสียไปแล้วหนึ่งโอเคฟื้นแล้ว ใจเย็นนะปลาหน่อย ใจเย็นนะ ขอของหน่อยครับ ขึ้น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 ดิ อุ้ยโอเคผมเข้าใจแล้วว่าเขาให้ขึ้นมาทำไม ยักษ์ครับใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะเฮ้ยโอ้โห โดนแล้วหนึ่งรอบ โอ้โห ใจเย็นนะ จ้าขอให้ตายไวๆจ้ะเรียบร้อย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ใจเย็นนะ เฮ้ย ไปแล้ว อยู่ มาอีกแล้ว ตายสักทีเถอะครับ ตายเถอะครับ ปูยักษ์ครับตายครับ ตายแล้ว ขอให้โชคดี แล้วเราก็ช่วยได้4คนรวมถึงรถถังของเราด้วยโอ้ยคะแนนเยอะนะฮะ เรียบร้อย ด่านแรกเสร็จแล้วครับ ก็ผมคงต้องหยุดเกมไว้ แค่ก่อนนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นด่านที่2เพราะว่าเกมเนี้ยว่ามันไม่มีหยุดกลางเกมยกเว้นว่าผมจะพอดไว้ก่อนซึ่งปกติในเกมตู้เราไม่มีนะ ก็ ผมคงต้องวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะก็ถ้าใครชอบวิดีโอไลค์ใครอยากติดตามกด Subscribe ได้ Subscribe นะโอเค Subscribe นะฮะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างครับผม มีอะไรต้องแก้ไขโอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันในวิดีโอต่อไป บ๊ายบาย